สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาเริ่มต้นกันนะครับผมกับการคิดคำนวณ สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ในงวดต่อไปนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับก็เป็น งวดจะสุดท้ายของปีนี้นะครับผมก็สิบหกแล้วก็สามสิบธันวานะครับ เดือนนี้อีกสองงวดนะครับที่เราจะได้ลุ้นกันนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับคุณยามาสกิคุณหนุ่ม ยูนิเต็ดคุณแยงอ่างทองนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้ สวัสดี วันนี้อารมณ์ดีมากค่ะคุณยามาสกิครับผมยินดีด้วยนะครับโชคดีเนาะ คุณวิไลวันสวัสดีนะครับ ตั้งใจเรียนที่สุดค่ะ ครับผมเดี๋ยวมาว่ากันนะครับงวดนี้งวดที่แล้วก็รับทรัพย์กันไปหลายๆท่านนะครับก็ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับชุดตัวเลขที่สรุปให้นะครับก็บังเอิญมันเข้าเนาะ ก็ได้กันไปนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามนะครับกับสูตรที่เข้านะครับเป็นสองตัวบนก่อนนะครับ สูตรที่เข้ามานะครับ อันนี้เป็นชุดสรุปนะครับที่สรุปไว้ สรุปหลักสิบนะครับเข้ามาที่เลขศูนย์หลักหน่วยเลขห้านะครับศูนย์ห้าออกศูนย์ห้า เข้าตรงมา ส่วนสูตรที่เข้านะครับที่เราจะมาตามในวันนี้ ก็จะเป็นสองสูตรที่เข้าตัวชนมานะครับ หลักสิบบนสองสูตรนี้ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับเรามาตามสองสูตรนี้ และก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เรามาตามสองสูตรที่เข้าตัวชนมาเหมือนกันนะครับหลักหน่วยชนที่เลขห้าตัวเดียวนะครับก็คือสองสูตรนี้ ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามกันนะครับสูตรนี้ก็มาดูแล้วเทียบชนกันได้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มสูตรนี้นับเรียงนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับ แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยหก เจ็ด แปด เก้าอันนี้ก็เทียบชนกันได้นะครับสองสูตรนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเรามาตามสองสูตรนี้นะครับงวดนี้หลักสิบ ตัวชนศูนย์กับหนึ่งเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับแล้วก็หลักหน่วยชนตัวเดียวที่เลขห้า งวดนี้จะชนกันกี่ตัวจะได้ตัวไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับหรือว่าในการตัดสินใจ นะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็ อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามอย่างเดียวนะครับระบบอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับเวลาลงคลิปหรือว่า ไลฟ์สดไปนะครับก็จะไม่เห็นนะครับก็จะไม่เห็นคลิป แต่ถ้ากดกระดิ่งไว้นะครับลงคลิปหรือไลฟ์สดไป ระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับเรามีเวลาเราก็ดูเลย หรือไม่มีเวลาเราก็มาดูเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ขอบคุณมากับ ปุ่มสนับสนุนนะครับ Super Thanks ก็ขอขอบคุณนะครับ อันนี้หลักสิบนะครับสองสูตรเทียบชนชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออก แปดศูนย์ห้า เลขศูนย์นะครับหลักสิบ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับสถิติทั้งสองสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับจากงวดที่ออกห้าแปดสาม ห้าแปดสามเข้ามายังไม่ผิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดติด เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามงวดที่สองนะครับงวดแรกที่ลงก็คืองวดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ หลักสิบบน เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เข้าครับแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดครับผมเข้าตรง ก็ ไปสลับนะครับก็จะได้ตรงนะครับสามตัวบนถ้าไม่สลับเลยก็ตามที่ จับให้ก็ศูนย์แปดห้านะครับถ้าใครไม่สลับนะครับถ้าใครไปสลับก็อาจจะได้ ตรงนะครับสามตัวบน สูตรที่หนึ่งนะครับ ไม่มีโชคกับเขาเลยดูทุกคลิปแต่ไม่ถูกครับผมก็อยู่ที่ดวงด้วยเนาะ อยู่ที่ดวงใครดวงมันนะครับอย่างชุดตารางเหมือนกันนะครับชุดตารางก็ เข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วก็เข้าบนเข้าล่างมางวดนี้ก็เข้าบนเข้าล่าง งวดนี้เข้าสามตัวด้วยนะครับบางคนก็ไม่ถูกนะครับบางคนก็จับถูกก็อยู่ที่ดวงนะครับผม รางวัลที่ออกนะครับแปด ศูนย์ห้า หลักสิบเลขศูนย์ ชุดตารางนะครับ ก็จะแจ้งอยู่เรื่อยๆสำหรับท่านที่ ติดตามกันมานะครับเก่าๆก็จะรู้ผมจะลงให้ก่อน สี่ ห้า หก วันอยู่แล้วนะครับแต่จะลงเป็นคลิปนะครับ บางท่านก็อาจบอกว่าไม่เห็นนะครับไม่เห็น จะลงให้เป็นคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ก่อนอย่างน้อยก็ สี่ ห้า วันนะครับ ลงเป็นคลิปต้องเข้ามาดูเป็นคลิปนะครับ ส่วนภาพนิ่งนะครับก็จะเอาไปย้ำเตือนให้เฉยๆอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ ก็อย่างงวดที่เมื่อวานที่ผ่านมาก็ลืมนะครับคิดว่าลงไปแล้วมาดูเอาวันที่สิบห้า ยังไม่ได้ลงภาพนิ่งให้ก็ลง ย้ำไปเฉยๆนะครับ ที่เป็นชุดตารางที่เป็นภาพนิ่งนะครับที่ลงในแถบชุมชน ถ้าใครอยาก เห็นก่อนเห็นไวก็จะลงให้ก่อนอยู่แล้วนะครับ ประมาณ สี่ห้า วันก่อนออกอยู่แล้วนะครับชุดตารางลงเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ท่านใดที่ติดตามกันมาก็จะเห็นก็จะรู้อยู่นะครับ แต่ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็อาจจะไม่เห็นนะครับไปเห็นตอนภาพนิ่งลงในวันที่สิบห้านะครับเมื่อวาน ของงวดเมื่อวานนะครับก็อาจจะพลาดไป ก็อย่างที่บอกนะครับให้กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วย ระบบจะได้แจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักสิบสูตรที่หนึ่งของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรนะครับ ตัวแรกหลักร้อยบนนะครับมาบวกด้วยหลัก ร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สอง หลักร้อยบนงวดนี้คือเลขแปด หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยคือเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขแปด ได้ค่ายาน้องแมวพอดีครับผมยินดีด้วยนะครับผม แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด สิบหก ธันวา หกห้านะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหลักสิบมาเทียบชนเอานะครับ ดูอาจจะเยอะนะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเรามาเทียบชนเอา หลักสิบบนสูตรที่หนึ่ง เรามาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองจากงวดที่ออก ห้าแปดสามเหมือนกันนะครับทั้งสองสูตรเข้ามายังไม่ผิด งวดสูตรนี้สี่ตัวนะครับสี่ตัว แปด ศูนย์ห้า เลขศูนย์ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ หน่วยบน บวกหน่วยล่าง บวกหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หน่วยบน เลขห้า หน่วยล่างเลขแปด ร้อยสิบ ครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่สอง ร้อยสี่ สิบสอง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า ได้ตัวเดิมนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สิบหก ธันวาคมหกห้า ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับสูตรที่สองนะครับสองสูตรเทียบชน เรามาดูงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่ ตัวที่ชนนะครับเลขเก้า เลขศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งไม่มี มีเลขสอง ศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีนะครับมีเก้ากับสอง สิบบน ชนกันที่ เลขเก้ากับเลขสองนะครับ ของงวดนี้ ชนที่เลขเก้ากับเลขสอง สิบหก หกห้า วันนี้ชนกันที่เลขเก้ากับเลขสองนะครับหลักสิบบน สองสูตรเทียบชนนะครับ หลักสิบ ได้เลขเก้ากับเลขสอง ขอเรียงน้อยไปหามากนะครับเลขสองกับเลขเก้า เรามาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วย สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนี้จะลงมาก่อนนะครับก็ลงมา งวดแรกจากงวดที่ออกเอ่องวดแรกที่ลงหนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ลงเทียบชนกับสูตรอื่นๆนะครับแต่ที่มาชนกับสูตรที่สองของงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เพิ่งลงงวดแรกคืองวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ อันนี้สูตรเก่าเข้ามาก่อนนะครับ กับผลรางวัลที่ออกแปดศูนย์ห้า เข้ามาที่เลขห้านะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ห้าโทษทีเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์บวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับตัวแรก ตัวแรกลบหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้เลขเก้าลบหนึ่งก็จะเหลือแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดนะครับสี่ตัวนะครับ ได้ เก้าแปดศูนย์หนึ่ง หลักหน่วยนะครับสิบหก หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณ พรชัยคุณสำรวมคุณแอลคุณหยกฟ้าคุณกันนิกา คุณ วิทย์เดี๋ยวครับภาษาอังกฤษอ่านผิดขออภัยนะครับคุณธนาพร ครับทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง แปด ศูนย์ห้า เลขห้านะครับเข้ามา สูตรนี้มีผิดหนึ่งงวดนะครับ หลังจากที่ผิดก็เข้ามาสามงวด เรามาดูของงวดนี้เลยนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็เลขหน้า ครั้งที่หนึ่ง สามตำแหน่งเลยนะครับ หลักแสนก็คือเลขสาม สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบเอ็ด เพิ่มไปทีละสาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สิบหก ธันวาคมหกห้า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน เรามาเทียบชนกันนะครับ ระหว่างสองสูตรงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่งวดที่แล้วชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับ งวดนี้ ตัวที่ชน เลขเก้าไม่มีนะครับเลขแปดไม่มีมีเลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง ชนกันศูนย์กับหนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนสองสูตรนี้ ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง จับคู่ก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับ ก็จะมีสอง ศูนย์ สองหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สี่คู่นะครับสี่คู่ คู่ไหนจะมาจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับงวดนี้ ถ้าในสี่คู่นะครับ ถ้าในสี่คู่นี้นะครับตัวที่น่าจับตาไว้นะครับก็ อย่าเพิ่งไป ปักใจหรือว่าไป เชื่ออะไร ยึดมั่นอะไร ก่อนนะครับเพราะว่าก็อยากให้ดูไปหลายๆสูตรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสองสูตร เพิ่งจะเพิ่งจะเป็นสองสูตรแรกที่ลงนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาก็จริงแต่ว่ามันก็ ใช่ว่างวดต่อไปมันจะเข้าต่อหรือว่าจะยังไงนะครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับอาจจะเข้าต่อหรืออาจจะหลุดก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้ดูดูไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าในสอง สี่คู่นี้นะครับถ้าจะ ติดไว้นะครับถ้าจะติดไว้ถ้าจะนั่นก็ คิดว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับ ก็จะเป็นคู่สองศูนย์นะครับ สองศูนย์ ชุดเดียวก่อนนะครับในสี่คู่นี้ ส่วนตัวที่มองก็คือสองศูนย์ นะครับเพราะว่า สูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบงวดนี้ก็ยังมองยังเล็งให้น้ำหนักไปที่เลขคู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่า เลขสองนะครับในสองสูตรนี้นะครับก็อยาก อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปมั่นใจหรือว่าไปปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยากให้ดูสูตรอื่นๆนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ยังมีเวลานะครับคิดว่าก็หลายท่านก็ วิเคราะห์กันไปนะครับมีเวลาวิเคราะห์กันไปแต่ในชุดนี้นะครับคิดว่าถ้าจะให้เลือกนะครับก็จะเป็นคู่ สองศูนย์นะครับสองศูนย์ที่น่าจับตาน่าสนใจอยู่นะครับในชุดนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับถ้าใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็จะเป็นคู่สองศูนย์นะครับในในในชุดนี้ จะมาหรือไม่นะครับถ้าใครอยากเผื่อๆติดๆไว้ก่อนก็ได้นะครับก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะครับ อันนี้เป็นสองสูตรแรกนะครับหลักสิบนะครับที่เข้ามา ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ ส่วนผลมันจะไปต่อหรือไม่นะครับก็อันนี้เราก็ไม่รู้ งวดที่แล้วมันก็อยู่คนละ คู่สูตรอยู่คนละคู่ชุดนะครับงวดที่แล้วถ้าอยู่ด้วยกันก็จะได้ เข้าตรงมานะครับคู่ศูนย์ห้านะครับ แต่ว่างวดที่แล้วมันอยู่คนละคู่นะครับอันนี้ลงเดี่ยวมั้งเนี่ยลงเดี่ยวนะครับสูตรนี้ลง ท้ายๆเลยไหม ก็ไม่ได้จับคู่ให้นะครับ ก็ไป ที่ มั่นใจนะครับที่เด่นๆก็คือคู่แปดห้าห้าแปดนะครับ อันนี้อยู่คนละคู่นะครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็ลองเอามาใส่จับคู่ดูนะครับ ว่าจะถูกคู่หรือไม่นะครับงวดนี้หลักสิบหลักหน่วยที่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาทั้งสี่สูตรนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ กันดูก่อนนะครับผม แต่ถ้าจะให้แนะนำในสี่คู่นี้ก็คิดว่าคู่ศูนย์สองนะครับที่น่าสนใจ หรือท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกนะครับพิจารณาดูการตัดสินใจขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหน คุณเสงี่ยมสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม คุณเวียสวัสดีชอบสองศูนย์เก้าศูนย์ครับผม คุณ อภิชัยเลยครับ ก็ลอง กอดห้าศูนย์ห้า ลองหกรอเฮครับผม ขอบฟ้าสีลุงเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า คุณสุภาพรชอบเก้าหนึ่งนะครับก็ก็เอาลอง ก็ดูดูไปก่อนนะครับก็อยากให้ รอดูสูตรอื่นๆนะครับที่จะมาประกอบนะครับค่อยมา กันตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวผมก็จะเน้นแบบภาพรวมนะครับจะไม่ยึด แม้จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาก็จะไม่ไปยึดนะครับว่ามันต้องมานะครับส่วนตัวจะดูภาพรวมนะครับก็อย่างที่สรุปนะครับก็จะรวบรวม ภาพรวมของสูตรทั้งหมดที่ลงไปมาสรุปนะครับ ส่วนชุดตารางนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ที่มาเพิ่งเจอ บอกอยากให้ลงให้เร็วให้ไวนะครับก็จะลงให้ ก่อน สี่ห้า วัน ห้าหก วันนะครับเพราะว่านะครับสูตร ชุดตารางนะครับจะไม่มีสูตรเฉพาะนะครับ ผมไม่มีสูตรเฉพาะนะครับชุดตารางที่ลงให้ ที่ที่ลงไปก็คือดูภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับที่มีอยู่นะครับทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่สูตรที่ลงหรือสูตรที่ไม่ได้ลงนะครับผมจะเลือกดูจากภาพรวมที่เลือกไปนะครับที่ลงให้ฉะนั้นก็เลยต้องรอนะครับรอดูภาพรวมของสูตรให้มันนิ่งๆก่อนนะครับนิ่งๆก่อนแล้วค่อยจะ ค่อยค่อยลงให้นะครับชุดตารางนะครับ เพราะว่าไม่มีสูตรเฉพาะนะครับ เป็นภาพรวมของสูตรที่มีนะครับที่เลือกไปที่เลือกให้นะครับในชุดตารางก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมอดใจรอยังไงก็ลงให้ก่อนอยู่แล้วนะครับ สี่ห้า วันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในชุดตาราง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเลยนะครับ ถ้าไม่ได้อ่านไม่ได้ทักทายทุกท่านก็ต้องขออภัยนะครับคุณจันเพนสวัสดีนะครับ คุณภาษาอังกฤษนี่ต้องขออภัยนะอ่านผิดอ่านถูกนะครับอาจจะไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัย คุณแพทด้วยนะครับ ลงล่างเลยครับจะได้ไปซื้อครับผม ชุดเลขล่างก็มีสูตรที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ ชุดเลขล่าง ศูนย์แปด ก็ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ สูตรที่เข้าตัวชนมาก็มีเหมือนกันหลักสิบก็มีนะครับชนกันที่ศูนย์กับเก้า หลักหน่วยที่ชนกันห้ากับแปดก็มีนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับผม ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในไลฟ์ต่อไปหรือว่าอาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ครับผม สวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีครับ